เป็นข้าวโพดสองเผือกสองไหม
อันนี้จ่ายเงินเลยไหม
ข้าวโพดสองเผือกสองเนาะเป็น 40จ้ะ
จ่ายเงินเลยคิดรวมคะ
ใส่เงินแยกหน่อยนะ40 บาทจ้า
อันนี้นึ่งอะไรคะพี่
ขนมจีบซาลาเปาจ้า
อ๋อเดี๋ยวขากลับไปซื้อ
จ้าดีเลยเพราะว่าซาลาเปาเปิดดูเลยค่ะ
สั่งอะไรก็ได้
เปิดได้นะคะ
จ้า
น่ากินอ่ะ
เฮ้ยทำไมเป็นแผ่นแบบนี้อ่ะ
ไม่พี่เอามาลองกันน้ำนี้มันหยด
อ๋อ
มันหยดแล้วเดี๋ยวพอแล้วหน้ามันจะ
แกไม่เห็นใช่ไหมอ๋อมันมีไส้อะไรบ้างคะพี่
นิ่ม
ไส้หวานไส้เค็มไส้หวานก็
จ้า
และเมนูที่บุ๋มได้สั่งนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะเป็นผัดไทยนะคะ ผัดไทยไข่ค่ะ แล้วก็ผัดฉ่าทะเลค่ะ มาทีไรบุ๋มต้องกิน2จานตลอดนะคะ แล้วน้องก็จะถามว่ากินหมดหรอ <laughs> เห็นสั่งมากินแค่นิดเดียว อันนี้ก็คือเป็นซาลาเปาทอดนะคะ เหมือนกับ ซาลาเปาเผือกหรือเปล่า แล้วก็เป็นข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทอดนั่นแหละทุกคน ง่ายๆ แต่เจ้านี้คือเขาทอดแล้วก็มีความอร่อยหวานมันมากเลยนะคะ